พี่น้อง นี่ก็ยามเบ็ดปลามากก็สิสุดแล้วว่ามีจักตัวพี่น้องสิได้กินบ่วะ บ่ได้ก็จะใส่เบ็ดปลาไหลสิได้บ่ แต่หลังหนึ่งเห็นแล้วแต่ว่าท่านได้นั่นพี่น้อง นี่ นี่ก็เมียยังคือเก่าโอ้ตื่นนก อุ้ยนี่พี่น้องหลังที่สองดึงอีกแล้วพี่น้องปลาไหลดึงอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวลุงเขียว ขอตั้งกล้องนะพี่น้องเด้อ นี่ก็มาหลังที่ลุงเขียวว่าแล้วพี่น้องบอกพี่น้องว่ามันกินแล้วล่ะพี่น้องนี่ลุงเขียวสิมาตั้งกล้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เห็นบ่ เสียกตึงๆคือกันพี่น้องเสียกตึงๆคือกันเอาให้ลุงเขียวตั้งกล้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องก่อนพี่น้องตั้งกล้องก่อน ว่าเดี๋ยวเนี้ยมาใส่น้ำพี่น้อง พี่น้อง หลังจากมาใส่เบ็ดปลาไปจากลูกตัวแล้วหลังนี่ก็มาใส่ไว้แล้วก็ดึงคือเก่าพี่น้อง ดึงสินี่บ่ ดึงอยู่พี่น้องดึงอยู่ อะไรอยู่พี่น้องดึงอยู่พี่น้อง ดึงได้พี่น้อง ดึงมาแล้วพี่น้อง สู้แล้วพี่น้องสู้แล้วสู้แล้วนี่พี่น้องได้แล้วพี่น้อง เอา บ่พลาดพี่น้องบ่พลาด เอาได้มาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง บ่ได้เบ็ด ปลาก็เอาเบ็ดปลาไหลแต่พี่น้องกับเบ็ดปลาก็เงี้ยหัวคือเก่าเอาเดี๋ยวก่อนพี่น้องก่อเบ็ดก่อน เอา ใส่เบ็ดปลาคอบ่ได้ได้ปลาไหลก็เอาเขาใส่ไว้น้ำกันนี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง สุดยอดบ่ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว เอาเดี๋ยวมาหนึ่งแต้มพี่น้อง ไปเบื้องหลังหนึ่งอีกลูกเขียวเห็นมันดึงแล้วต้องไปเบื้องกันพี่น้อง เอาพี่น้อง นั่นละก็ไว้ใส่แต่พี่น้องพอบ่มีถุงมาบ่มีหยังมาใส่พอมายามเถียวแรกกับอันตอนมายามเบ็ดปลาบ่ได้ปลาพี่น้อง บ่ได้บัดนี้ลุงเขียวก็เลยว่าไปเถียวนี้ก็สิได้บ่ได้ก็เลยเอามาบ่คือว่าปลาไหลสินั่นนะพี่น้องก็เลย มายามปลาไหลใส่ปลาไหลไว้น้ำพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งสิมีบ่มีก็เบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยหลังนี้ก็ได้ แต่ก็ดึงคือเก่าพี่น้อง อยู่ โอ้ย หลังนี่บ่มีพี่น้องหลุดพี่น้องดึงเข้าไปบักตึงเลย หลุดบ่ได้ นี่พี่น้องโอ้ดึงว่ามันอยู่แล้วพี่น้องเลย ค่ายโอ้เสียเป่าเลยพี่น้องเลย โอ้ย บ่หนาพลาดบ่หนาพลาดพี่น้อง อ้าวมันคือพลาดได้วะว่ามันจะอยู่ดิเนี่ยไม่ดึงตึงเข้าไปให้พี่น้อง โอ้ย พลาดเลยพลาดเขาพลาดเขา เอา กะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องหลังต่อไปยังอีกทางพูนเลขกลางอยู่เบ็ดปลาไหลพี่น้อง ลุงเขียว ทีมงานเซียนอีสานสิพาพี่พาน้องให้กันยังไงพี่น้องเบิ่งแต่ว่ากับว่าพลาดพี่น้อง <laughs> ได้มาแต้มหนึ่งเอา กะถือว่าได้กิน กะแต่ว่าปลาคอยังบ่ทันได้สำเร็จเงี้ยหวกยังบ่ทันได้ได้พี่น้อง ตัวนี้ก็ได้เงี้ยหวกใส่ปลาไหลก่อน ไปหนึ่งแต้มเนาะเอา กะถือว่าไปเบิ่งแต่บ่ทันได้สิ้นสุดก็สิยามไปอีกอยู่พี่น้องตอนนี้หัวคำก็ต้องได้ละปลาคอหรือปลาไหลต้องกินอีกเนาะ ก็ไปเบิ่งน้ำกันครับผม เอาพี่น้อง ครั้งนี้ก็ดึงอีกแล้ว มึงสิเป็นจังไดสิมีโตบ่ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง มีโตบ่พี่น้องมีโตบ่อุ๊บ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 โอ้ยโอ้ยมาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เอา มาอีกหนึ่งแต้ม เอาพี่น้อง สุดยอด นี่พี่น้องตัวรุ่นเดียวกันเลย เอา เดี๋ยว ใส่ก่อนพี่น้องก็ใส่ก่อน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ใส่ยังไงล่ะนี่ เดี๋ยวแกะกันหาน้องไม้ก่อนพี่น้อง โอ้ได้มาหลายแต้มอยู่ เด็ด ยามาเดี๋ยว10 หลัง20 หลังนี่ คนนะ บอกมาเดี๋ยวจะเขาเดี๋ยวจังดีจังดีจังดี ขอถุงกันขอถุงกัน ขอถุงกันดูขอถุงกัน โอ้ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง เอา นี่ ขึ้นมาหาหมูพี่น้องขึ้นมาหาหมู เอา คือวางเขามาสิซ้ำได้แล้วเด้ ใส่ถุงกับพี่น้อง พี่น้องหมานอยู่พี่น้องมานี่ ยามขึ้นมาหมดขึ้นมาจากใส่เบ็ดปลาบ่ได้เราก็ยามขึ้นมาพี่น้อง ได้ขึ้นมา6-7 แต้มพี่น้องเรื่องไหม6 แต้ม7 แต้มแต่ตัวบ่ใหญ่ดอก ก็ถือว่าใส่ เหียหวกพี่น้องใส่เหียหวกใส่เบ็ดเหียหวกใส่เทิงเบ็ดปลาใส่เทิงเบ็ด เบ็ดปลาคอเบ็ดเทิงเบ็ดปลาไหล กะลุงตัวผู้เพิ่นหาหู้ให้ อันนี้มื้อนี้ก็หมานอยู่ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง กลับไปมื้อนี้ก็พุ่นละ ลุงโตก็ไปถ่ายอยู่ เพิ่นไปหน้าอยู่เพิ่นไปสูบน้ำออกอยู่ หน้าตรงนั้นเพิ่นสิสูบน้ำ ก็ไปพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังอยู่ยังกินก็ติดตามเบิ่ง ก็ถ้าทีมงานลุงกวนก็บ่ทันได้มาฮอดตัวนี้ก็ 3-4 โมงเพิ่นก็โทรมาแล้วว่างั้นลุงกวนก็ได้ว่าสิมาลุงโตก็ถ่าอยู่พุ่นล่ะพี่น้องไปหากันพี่น้องเฮาบัดนี้ ไปเบิ่งนำกันครับผม